โอเคทุกคน วันนี้ผมมาตกปลาที่คลองแถวบ้าน คิดว่าจะได้ปลากลับไปกินมื้อเย็นซะหน่อย แต่ดูเหมือนวันนี้ปลาจะไม่ค่อยอยากกินเบ็ดผมเท่าไหร่ ระหว่างที่รอก็เลยนั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อย แล้วก็นึกขึ้นมาว่า เคยมีคนบอกว่า คลองเนี่ยมันเป็นเหมือนเส้นเลือดของชุมชนเลยนะ ฟังดูโรแมนติกใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันคือเรื่องจริงเลยนะ เมื่อก่อนคลองพวกนี้สำคัญมาก เป็นทั้งแหล่งน้ำใช้ น้ำดื่ม เส้นทางคมนาคม และแหล่งอาหารเลี้ยงดูคนทั้งหมู่บ้านเลย แต่เดี๋ยวนี้คลองหลายแห่งก็เปลี่ยนไปเยอะ น้ำเน่าเสีย ขยะเต็มไปหมด ปลาที่เคยมีก็หายไป กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายแทน น่าเสียดายมากเลย เมื่อไม่นานมานี้ ผมเห็นชาวบ้านแถวนี้ เขาเริ่มรวมตัวกันทำความสะอาดคลอง ปลูกต้นไม้ริมตลิ่ง แล้วก็ปล่อยปลาลงไปในคลองด้วย รู้สึกดีมากเลย ที่เห็นคนหันมาใส่ใจ ดูแลคลองกันมากขึ้น การอนุรักษ์คลองเนี่ยไม่ใช่การทำให้คลองสวยงาม หรือมีปลาให้ตกนะ แต่มันคือการรักษาสิ่งที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความเป็นอยู่ของชุมชนเอาไว้ด้วย แล้วคุณล่ะ เคยคิดไหมว่าคลองหรือแม่น้ำใกล้บ้านคุณ มีความสำคัญกับชีวิตคุณยังไง แล้วเราจะช่วยกันดูแลรักษาเขาให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ